สวัสดีครับ อู๋ spin9 ครับ คุณผู้ชมครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Galaxy S23 จากทาง Samsung นะครับ นี่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปนะครับ ที่ Samsung เนี่ยมักจะเปิดตัวในช่วงต้นปีแบบนี้ครับ คิวของปีนี้ก็คือ S23 นะครับ ตรงตามเลขปีของเราเลยก็คือปี 2023 รุ่นท็อปก็จะเป็น S23 แบบนี้นะครับ ทุกๆต้นปีครับที่ผมบอกนะครับเขาก็จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับที่ครบถ้วนรอบด้านแบบนี้เลยนะครับ ทั้งในเรื่องของ CPU นะครับ performance ต่างๆ หน้าจอนะครับที่ดีที่สุดที่ Samsung มีรวมถึงกล้องด้วยนะครับที่ปีนี้อัปเกรดขึ้นไม่น้อยเลย โดยเฉพาะในเรื่องของความละเอียดการซูม แล้วก็การถ่ายในที่แสงน้อยนั่นเองครับ ถ้าเกิดใครติดตามซีรีส์ของสมาร์ทโฟน Samsung มาอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะรู้เป็นอย่างดีครับว่าตอนนี้ Galaxy S ในตัวท็อปเลยนะครับอย่าง S23 Ultra รวมถึง S22 Ultra ในปีที่แล้วเนี่ยแหละครับก็จะมีปากกา S Pen นะครับที่สามารถติดเครื่องมาได้ในลักษณะนี้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้อแยก เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้ทำ Galaxy Note ต่อแล้วนะครับคนที่ชอบขีดเขียนนะครับแล้วก็อยากได้สมาร์ทโฟนรุ่นท็อปที่สุดนะครับไปพร้อมๆกันเนี่ยก็จบในเครื่องนี้เครื่องเดียวได้เลยครับเขาเปิดตัวมาของปีนี้มีอะไรใหม่บ้าง ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับผมสรุปให้ชมสั้นๆกันก่อนเลย ก่อนที่เราจะกลับมาจับเครื่องนี้กันอย่างละเอียดครับ ฟิล์มกระจกใสปกป้องโค้งถึงขอบเครื่อง รับประกัน 1 ปีเต็ม รองรับ S23 ทุกรุ่น นอกจากนี้ยังปกป้องเลนส์กล้องด้วยเลนส์เมทัลเลนส์กระจกขอบอลูมิเนียม แข็งแรง ติดเรียบไปกับเครื่อง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้าเพจหรือเว็บไซต์ AbleMen ปีนี้ Samsung ยังเปิดตัว Galaxy S23 ออกมา 3 รุ่นเหมือนเดิมครับ คือ S23 S23 Plus แล้วก็ S23 Ultra นะครับ ต่างกันที่สเปค แล้วก็ขนาดหน้าจอครับ 6.1 นิ้ว 6.6 นิ้ว แล้วก็ใหญ่สุดที่ 6.8 นิ้วตามลำดับนะครับ ทุกรุ่นใช้หน้าจอ Dynamic AMOLED 2X นะครับ Refresh Rate 120 Hz โดย Galaxy S23 แล้วก็ S23 Plus ปีนี้ได้ความสว่างหน้าจอสูงสุดเป็น 1,750 nits เท่ารุ่นท็อปอย่าง S23 Ultra เลยด้วยครับ กล้องคือจุดเด่นของปีนี้นะครับ ใน S23 Ultra กล้องหลักแตะตัวเลข 200 ล้านพิกเซลเป็นครั้งแรกครับ ขยับจากรุ่นก่อนที่ให้มา 108 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเลนส์ Ultra Wide ยังให้มา 12 ล้านพิกเซล เลนส์ซูมมีทั้งระยะ 3 เท่าและ 10 เท่าที่ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล ซูมได้ไกลสุดที่ 100 เท่าครับ ส่วนรุ่นรอง S23 และ S23 Plus มาพร้อมกับเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล Telephoto 3 เท่าที่ 10 ล้านพิกเซล รองรับ space zoom ไกลสุดที่ 30 เท่าครับ กล้องหน้ามีการปรับปรุงใหม่นะครับ เซลฟี่ในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น ขยับมาใช้เทคโนโลยี Dual Pixel แล้ว ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ในทั้ง 3 รุ่นแบบไม่กักครับ ชิปเซตภายในทั้ง 3 รุ่นให้มาเป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ตัวล่าสุดนะครับ แรมมีทั้ง 8 GB และ 12 GB ให้เลือก รอมมีตั้งแต่ 128 GB ไปใหญ่สุดที่1 TB ในรุ่น Ultra นะครับ รองรับ 5G แบบ 2 ซิม และรองรับ eSIM ด้วย มาครบทั้ง Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 โดยในรุ่น S23 Plus และ S23 Ultra จะเพิ่มการรองรับ Ultra Wideband แล้วด้วย แบตเตอรี่ครับ S23 Ultra ให้ความจุแบตเตอรี่เท่ากับ S22 Ultra จากปีที่แล้วที่ 5,000 มิลลิแอมป์อาวส่วน S23 และ S23 Plus เพิ่มความจุขึ้นมารุ่นละ 200 มิลลิแอมป์อาวนะครับ เป็น 3,900 และ 4,700 มิลลิแอมป์อาวทั้ง 3 รุ่นทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android 13 ตัวล่าสุดที่ครอบด้วย One UI 5.1 ครับ นั่นก็คือสเปคนะครับที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ครับใน S23 ของปีนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูรุ่นท็อปของเขากันนะครับ S23 Ultra ครับ ผมได้ทดลองใช้มาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย feeling ใกล้เคียงกับ S22 Ultra จากปีที่แล้วมากเลยนะครับ โดยเฉพาะขนาดของเขาครับ ขนาดหน้าจอเท่าเดิมเลยนะครับ ก็คือพื้นที่แสดงผลนี้เนี่ย 6.8 นิ้วนะครับ ความละเอียดเท่าเดิมเลยก็คือ Quad HD Plus นะครับ แล้วก็ทำ refresh rate ได้เท่าเดิมด้วยนะครับ Dynamic AMOLED 2x นะครับ drop refresh rate ลงไปได้ต่ำสุดที่1 Hz นะครับ ตอนที่หน้าจอแสดงผลเป็นภาพนิ่งๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับอัตราการ refresh ได้สูงสุดถึง 120 Hz นะครับ อย่างเช่นตอนที่เราเล่นเกมหรือว่าแสดงผลคอนเทนต์ดูวิดีโออะไรต่างๆ นี้เนี่ย มันก็จะทำการปรับ refresh rate อัตโนมัตินะครับตามคอนเทนต์ที่แสดงผลอยู่จริงๆนะครับ เพื่อความไหลลื่นและก็เพื่อความประหยัดแบตเตอรี่ด้วย ตรงนี้ได้สเปคเดิมทุกอย่างนะครับ ความสว่างสูงสุดยังคงเท่าเดิมนะครับ พีคสุดได้ที่ 1,750 nit นะครับ นั่นก็คือเหมือนกับ Samsung อ่ะเอาหน้าจอของปีที่แล้วเลยนะครับ เอามาใส่ใน S23 Ultra นะครับ ไม่ได้มีข้อแตกต่างแต่อย่างใด แต่ก็เพื่อความแฟร์นะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าหน้าจอของ S22 Ultra ของปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าเป็นหน้าจอที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดตัวหนึ่งในตลาดของสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น Samsung คิดว่าสเปคเดิมนั้นนะเอามาอยู่ในปีนี้ยังอยู่ต่อได้อีกปีหนึ่งแบบสบายๆ ยังคงถือว่าเป็นหน้าจอระดับท็อปสุดนะครับของตลาดอยู่ดีนั่นเองครับ มีหนึ่งส่วนที่ปรับปรุงขึ้นมาในส่วนของหน้าจอก็คือกระจกด้านหน้าตรงนี้นะครับมีการปรับปรุงนะครับใช้ Gorilla Glass รุ่นใหม่นะครับที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมครับถามว่าปีที่แล้วแตกยากไหมนะครับจริงๆก็แข็งแกร่งนะครับไม่ได้รู้สึกว่าโหทำหล่นแล้วจะต้องแตกทันทีนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็มีการปรับปรุงขึ้นให้แข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับกับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็อาจจะสังเกตได้ยากสักหน่อยนะครับก็คือจริงๆแล้วมีการปรับปรุงในส่วนของตัวถังเครื่องด้านนอกเนี่ยใหม่ด้วยนะครับถ้าเกิดเราเอามาวางเปรียบเทียบกันนะครับกับ S22 Ultra จากปีที่แล้วเนี่ยขอบด้านข้างเนี่ยจะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือ Samsung เนี่ยลดความโค้งนะครับของขอบซ้ายขวาลงไปนะครับปีที่แล้ว S22 Ultra นี้เนี่ยโหมันโค้งจนแทบจะเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลมเลยใช่ไหมครับด้านซ้ายกับด้านขวาอย่างนี้นะครับเวลาเราจับถือเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันม้วนเป็นแบบว่าโค้งไปทั้งหมดเลยไม่มีขอบเหลี่ยมให้เรารู้สึกได้เลยนะครับแต่พอมาในปีนี้นะครับ S23 Ultra นี้เนี่ยขอบด้านข้างตรงนี้มีความเหลี่ยมมากขึ้นนะครับก็คือลดความโค้งลงนั่นแหละทำให้การจับถือ รู้สึกว่ามันถนัดมือมากขึ้นนะครับ เพราะว่านี่เป็นสมาร์ทโฟนไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงหน้าจอ 6.8 นิ้วเนี่ยไซส์ใหญ่มากนะครับ ดังนั้นต้องมีการปรับปรุงให้เรารู้สึกว่าจับแล้วถนัดมือมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งก็จริงนะครับ ปรับมาแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจับถือแล้วถนัดมือมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็หลุดมือได้ยากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่านั่นก็เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ไม่ได้มีการปรับปรุงในส่วนอื่นๆนะครับ ตำแหน่งปุ่มต่างๆ ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ขอบด้านขวานะครับเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงปุ่ม power นะครับ ด้านล่างเป็นตำแหน่งของที่เก็บปากกา S Pen นะครับ ตำแหน่งเดิม S Pen ขนาดเท่าเดิมนะครับ ผมลองเอาไปสลับดูนะครับกับ S22 Ultra ของปีที่แล้วเนี่ยหาความแตกต่างแทบไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นขนาดเดิมทุกอย่าง สเปคเดิมทุกอย่างเลยกับปากกา S Pen นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นช่องลำโพง แล้วก็สามารถเสียบชาร์จ USB Type C นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีข้อแตกต่างจากรุ่นเดิมแต่อย่างใดครับโหฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าต่างจากรุ่นเดิมไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ หน้าจอก็หน้าจอเดิมนะครับ ตัวถังปรับเปลี่ยนความโค้งนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งต่างๆเหมือนเดิม S Pen เหมือนเดิม สเปคของ S Pen ก็เหมือนเดิม ฟีเจอร์ของ S Pen ก็เท่าเท่าเดิมด้วยนะครับ Samsung ได้ทุ่มพลังนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของ flagship รุ่นนี้เนี่ยไปกับเรื่องกล้องซะเสียส่วนมากเลยทีเดียวนะครับ ผมขออนุญาตวาร์ปพาทุกคนไปที่ซานฟรานซิสโกครับ ไปทดสอบพลังของกล้อง S23 Ultra ตัวท็อปของปีนี้กันครับ แล้วผมวาร์ปทุกคนนะครับพามาอยู่ที่ซานฟรานซิสโกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมอยู่ใน Experience Zone นะครับของ Galaxy S23 นั่นเองนะครับ ตรงนี้นี้เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าพลังของกล้อง S23 รอบนี้เนี่ยมันเจ๋งขึ้นยังไงบ้างนะครับเขาจำลองเอาไว้หลากหลายสถานการณ์นะครับ ซึ่งผมรับประกันเลยว่าเราจะเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยว่ากล้องปีนี้ดีขึ้นยังไงครับ 200 ล้านพิกเซลนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Samsung เนี่ยให้ความละเอียดกล้องสูงถึงตัวเลข 200 ล้านพิกเซลนะครับก็ต้องมาพิสูจน์ให้ดูนิดนึงนะครับว่า 200 ล้านพิกเซลเนี่ยในชีวิตจริงอ่ะมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับเขาจำลองสถานการณ์นี้ด้านหลังเรานะครับเหมือนกับอยู่บนดวงจันทร์ใช่ไหมครับมีนักบินอวกาศอยู่นะครับแล้วเขาก็เตรียมกล้อง Galaxy S23 Ultra เอาไว้นะครับในโหมดกล้องเนี่ยผมปรับเป็น 200 ล้านพิกเซลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูนะครับเริ่มจากนักบินอวกาศนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรพิเศษเลยเนาะก็คือเราแค่แตะโฟกัสแล้วก็ถ่ายเลยนะครับ ปึ๊บ ในโหมด 200 ล้านพิกเซลเนี่ยถ่ายมาเสร็จเนี่ยมันจะโหลดมันจะ process นิดนึงนะครับใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้ว ผลที่ได้ออกมานะครับโอเคถ้าเกิดภาพโดยรวมอ่ะมันก็ปกติแล้วเนาะมันก็เหมือนถ่ายภาพธรรมดาทั่วไปแต่ว่าพอภาพมีความละเอียดสูงขนาดนี้ครับ เราสามารถที่จะซูมแล้วก็ crop เอา detail เล็กๆที่แม้กระทั่งอยู่บนเสื้อของนักบินอวกาศที่แบบเรามองจากสายตาเนี่ยเรายังอ่านแทบไม่ออกเลยนะครับ ออกมาเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าโอ้นี่เป็นรูปนกอินทรีเนาะเขียนอพอลโล 11 เนาะ ใช่ไหมครับหรือว่า batch ต่างๆนะครับรายละเอียดครบถ้วนมาก อันนี้คือพลังของ 200 ล้านพิกเซล ในกรณีที่เราอยากเก็บ detail เล็กๆ ที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นคอนเสิร์ตก็ได้นะครับเราอยากจะแบบว่า ได้รายละเอียดได้หน้าศิลปินนะครับเรากดความละเอียดสูงขนาดนี้มาเลย แล้วเราก็ค่อยมา crop เอา detail ลึกๆ ทีหลังก็ได้ครับผมต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับว่ากล้อง 200 ล้านพิกเซลเนี่ยของ S23 Ultra เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราถ่ายมาทุกภาพจะได้ความละเอียด 200 ล้านพิกเซลนะครับโดย default แล้วเนี่ยของกล้องถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับโหมดอะไรเลย ถ่ายมาเราจะได้ 12 ล้านพิกเซลนะครับเอ๊ะเซนเซอร์ 200 ล้านทำไมถ่ายมาได้แค่ 12 ล้านพิกเซลนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ทาง Samsung เนี่ยเรียกว่า Tetra Square นะครับคือเขาจะรวมเอา 16 พิกเซลนะครับคำนวณนะครับแล้วก็เอารายละเอียดทั้งหมดเอาแสงที่เก็บได้เนี่ยมารวมกันนะครับ 16 กลายเป็น 1 พิกเซลเท่านั้นนะครับเป็น4คูณ4เนาะดังนั้นเนี่ยเทคนิคนี้นะครับจากเซนเซอร์ขนาด 200 ล้านพิกเซลหาร 16 ลงมาเราจะได้ภาพความละเอียด 12 ล้านพิกเซลในสถานการณ์ทั่ว ๆ ไป ที่เราอยากจะหยิบไปถ่ายมันเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าตรงนี้เนี่ยสภาพแสงดีก็คือแสงเยอะมากพอและเราเองอ่ะต้องการจะเก็บรายละเอียดเล็ก ๆ ของภาพออกมาอย่างที่ผมบอกเนาะไม่ว่าจะถ่ายคอนเสิร์ตหรือว่าจะถ่ายรายละเอียดอย่างเงี้ยเราต้องการที่จะซูมเอามาหรือว่าจะ crop มาใช้ในภายหลังนะครับเราสามารถที่จะเลือกโหมดนะครับให้มันไม่ต้องใช้เทคนิค Tetra Square นี้ละนะครับก็คือใช้ความละเอียดเต็มที่ 200 ล้านพิกเซลเนี่ยเอามาอย่างสุดๆไปเลยก็ได้นะครับหรือมีอีกหนึ่ง step ให้เราเลือกนะครับคือไม่เอา 200 ล้านพิกเซลจะเอา 50 ล้านพิกเซลก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับเขาก็ใช้เทคนิครวม 4 พิกเซลกลายเป็น 1 พิกเซลนั่นเองครับซึ่งทำไมต้องรวมมานี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลาที่เราถ่ายในสภาพแสงที่ท้าทายหน่อยหรือว่าแสงน้อยหน่อยนี้เนี่ยเทคนิคนี้จะช่วยเราได้มากเลยครับที่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าถ้าเกิดกล้อง S23 Ultra นี้เนี่ยเจอสภาพที่แสงน้อยมากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่ท้าทายมากขึ้นนะครับสำหรับกล้องมือถือนะครับก็คือสภาพแสงน้อยลงมาละ ตรงนี้เนี่ยเขาจำลองลงมานะครับว่าเรา เดินอยู่ในถนนที่อยู่ช่วงเวลากลางคืนแหละนะครับดูจากในกล้องนี้เนี่ยที่ถูกดันแสงขึ้นมานิดนึงจะดูเหมือนกับว่าเอ๊ยยังสว่างอยู่แต่จริงๆแล้วค่อนข้างมืดเลยทีเดียวนะครับปกติสภาพแสงแบบนี้เนี่ยกล้องโทรศัพท์มือถือเราจะไม่ค่อยคาดหวังอะไรกับมันมากใช่ไหมครับคือถ่ายมาก็แบบรายละเอียดอาจจะไม่ค่อยได้เวลาซูมนิดนึงเนี่ยพวกรายละเอียดบนใบหน้าหรือว่ารายละเอียดของแบบตัวหนังสือต่างๆมันก็เริ่มจะใช้งานไม่ค่อยได้แล้วใช่ไหมครับซึ่งเราก็จะทำใจกันได้แหละว่าโอ้กล้องมือถือก็เป็นอย่างนี้นะครับ Samsung เนี่ยบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ S23 Ultra เนี่ยเน้นอย่างมากเลยกับการถ่ายภาพที่แสงน้อยนะครับถึงกับใช้คำว่า Nightography หรือว่าการถ่ายภาพในช่วงเวลากลางคืนเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันดูนะครับว่าสภาพแสงท้าทายแบบนี้สำหรับกล้องโทรศัพท์มือถือนี้เนี่ย S23 Ultra ทำได้ยังไงบ้างนะครับถ่ายให้ดูกันแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรบกวนคุณบิ๊กหน่อยครับสมมติผมยืนนี่ มืดอยู่นะ กดถ่ายมาแบบง่ายๆเร็วๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วลองมาดูผลกันนะครับ ว่า นี่คือภาพที่ได้ครับ รายละเอียดเป็นไงครับโอ้โห เป๊ะมากนะครับคือผมว่ารายละเอียดบนใบหน้าเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับ ป้ายชื่อที่ผมแขวนอยู่ที่มีชื่อนามสกุลอยู่เนี่ยก็ยังเห็นแล้วก็อ่านออกอยู่นะครับ รายละเอียดด้านหลังให้ดูนะครับ ว่าแม้กระทั่งส่วนที่เบลอหลุดโฟกัสไปแล้วนี้เนี่ย มันยังอยู่ครบถ้วนคือไม่ได้เละออกไปอ่ะ เนี่ย bokeh ต่างๆที่เกิดขึ้นจากส่วนที่หลุดโฟกัสของภาพนะครับ คือผมว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยแตกต่างจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็สถานการณ์ที่หลายคนไม่ได้คาดหวังอะว่าโหมืดขนาดนี้เนี่ย กล้องมือถือมันถ่ายได้แบบนี้เลยนะ เราย้ายมาอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือขยับเข้ามาจากเมื่อกี้นะครับตรงนี้เรียกว่ามืดเลยทีเดียวนะครับกล้องใหญ่ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยขึ้น ISO 6004 นะครับ <laughs> คือใช้ ISO สูงมากเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่ากล้อง S23 Ultra เนี่ยมาถ่ายในสภาพแสงแบบนี้นะครับมีป้ายไฟอยู่ด้านหลังที่เป็นตัวหนังสืออย่างเงี้ยสภาพแสงท้าทายเลยทีเดียวเนี่ยอีกสักตัวอย่างหนึ่งว่าเป็นยังไงครับอ่ะลองดูครับ และนี่ก็คือภาพที่ได้ครับซูมดูนี้รายละเอียดยังอยู่เต็มเลยนะครับครบถ้วนดีเลย ผมเก็บรายละเอียดในที่แสงน้อยได้ดีทีเดียวครับ ในอยู่ในที่แสงน้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งการทดสอบที่ต้อง test ให้ดูเช่นเดียวกันก็คือกล้องหน้าของเขานะครับมีการปรับปรุงรอบนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยี Dual Pixel แล้วนะครับซึ่งประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในสภาพแสงน้อยๆแบบนี้เต็มๆเลยทีเดียวนะครับหลายๆครั้งเราอยากจะถ่ายเซลฟี่เรานะครับแต่กล้องหน้าโทรศัพท์มือถือเนี่ยโหถ่ายในที่แสงน้อยค่อนข้างย่ำแย่ใช่ไหมครับลองดูครับว่า S23 Ultra รอบนี้ที่ปรับปรุงมานะครับในสภาพแสงแบบนี้ผมใช้กล้องหน้านะครับในการถ่าย หมุนให้ดูสดๆเลยนะครับ ว่าแสงน้อยเท่านี้เนี่ย ถ่ายออกมาความคมชัดต่างๆนะครับความเบลอของ background นะครับที่ใช้อัลกอริทึมเนี่ยในการช่วยนะครับตัดขอบเนียนมากเนาะ แล้วก็ รายละเอียดบนใบหน้านะครับ ครบถ้วนมากน่าประทับใจอ่ะถ้าสภาพแสงแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ได้ขนาดนี้อีกหนึ่งสถานการณ์นะครับที่เขาจำลองไว้ให้นะครับแล้วผมว่าน่าสนใจมากนะครับข้างหลังผมเนี่ยเป็น photo studio เลยแหละนะครับก็คือ setup ต่างๆเนี่ยให้เหมือนกับการถ่ายรูปในระดับ professional แต่กล้องที่เขาใช้ในการถ่ายเนี่ยจะเป็น S23 Ultra นะครับที่ติดตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องในระดับสตูดิโอเช่นเดียวกันนะครับมาดูกันว่าคุณภาพที่ได้จาก Portrait Mode นะครับของ S23 Ultra ใน setup แบบ Professional ขนาดนี้เนี่ยจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงกันบ้างครับอันนี้จะไม่ใช่แบบสถานการณ์ที่เราเจอในชีวิตจริงละแต่เหมือนกับเป็นการโชว์ครับว่ากล้องตัวนี้เนี่ยถ้าเจอ setup ที่ดีแบบนี้เนี่ยจะได้คุณภาพแบบไหนเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค มี setup หลายอย่างนะครับเขาจะใช้ S Pen ในการกดชัตเตอร์ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าให้กล้องเนี่ยมันสั่นน้อยที่สุดอันนี้คือ setup เหมือน photo studio จริงๆเลยนะครับของข้างหลังชอบมากเลย <laughs> เลื่อนขึ้นลงเอง เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ภาพเนี่ยถ่ายด้วยกล้องของ S23 Ultra เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันครับ เรียบร้อยนะครับภาพที่เขาถ่ายจากสตูดิโอเมื่อกี้นะครับมาอยู่ที่ห้องนี้นะครับตามเข้ามาดูเลยสุดยอดป่ะ <laughs> คือภาพที่ถ่ายจากกล้องมือถือมันสามารถที่จะเอามาทำอะไรได้เยอะขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ detail ดีขนาดนี้นะครับอันนี้คือโชว์พลังแล้วของ S23 Ultra นะครับว่า setup ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันทำได้ขนาดนี้เลยครับ นอกจากการทดลองกล้องในสถานการณ์ที่ Samsung ได้จัดเตรียมไว้ให้เราทดสอบแล้วนะครับผมยังมีโอกาสได้เอา S23 Ultra ออกไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆในซานฟรานซิสโกด้วยครับวันนี้ฟ้าใสแดดดีนะครับถ้าแสงเป็นใจแบบนี้ภาพที่ได้ก็ยิ่งแสดงศักยภาพของชุดกล้องใหม่ออกมาได้เต็มที่มากขึ้นครับทั้งภาพวิวแล้วก็ภาพ portrait นะครับที่ถ่ายให้ออกมาดูดีได้ไม่ยากเลยนอกจากนี้ผมยังได้ทดลองพลังซูมครับเริ่มจากมุม ultra wide สุดกว้างสุดๆแบบนี้ไปจนถึงระยะซูม3เท่า10เท่า30เท่าและระยะที่ไม่ได้หวังผลอะไรที่100เท่านะครับจริงๆแล้วคุณภาพการซูมไม่ได้ต่างจากปีที่แล้วมากมายหรอกครับระยะทำการที่หวังผลได้จะอยู่ที่ราวๆ30เท่านะครับที่ยังคมชัดแล้วก็พอเอาไปโพสต์ต่อได้อยู่ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากเกินพอแล้วสำหรับมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับเกินกว่านี้พวกซูม100เท่าเนี่ยคือเอาไว้แทนกล้องส่องทางไกลเอาไว้มองภาพไกลๆให้เราเห็นได้ชัดขึ้นมากกว่าครับถ่ายออกมาคุณภาพเอาไปใช้โพสต์อะไรไม่ค่อยได้ครับตกค่ำเรามาถ่ายในที่แสงน้อยบ้างก็ออกมาโอเคเลยนะครับถือว่าครบเครื่องในตัวเดียวเลย ด้านหลังนะครับดีไซน์ใกล้เคียงกับรุ่น S22 Ultra เหมือนกันนะครับก็คือบริเวณโมดูลกล้องนี้เนี่ยที่ยื่นขึ้นมานะครับก็จะเป็นกลมๆแล้วก็ลอยขึ้นมาจากพื้นผิวนะครับของกระจกฝาหลังแบบนี้เลยนะครับก็ใกล้เคียงกับรุ่นเดิมเลยทีเดียวนะครับปีนี้มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีมาตรฐานด้วยกันนะครับก็จะมีสี Phantom Black นะครับมีสีเขียวนะครับที่ถือว่าเป็นสี flagship ของปีนี้นะครับที่อยู่ในมือผมก็เป็นสีเขียวโทนที่แบบว่าดูสุขุมนุ่มลึกดีเหมือนกันนะครับไม่ได้ฉูดฉาดแต่อย่างใดนะครับมีสีครีมนะครับสำหรับคนที่ชอบสีสว่างหน่อยนะครับแล้วก็มีสีลาเวนเดอร์ครับสำหรับคนที่ชอบสีออกแนวสดใสสักเล็กน้อยนะครับนอกจากสีสีมาตรฐานแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะสั่งซื้อสีพิเศษนะครับที่ทาง Samsung เนี่ย Exclusive ให้เฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อออนไลน์เท่านั้นครับ นั่นคือเรื่องกล้องนะครับก็ถือว่าน่าประทับใจไม่น้อยนะครับแล้วก็เขาเน้นอย่างมากนะครับในเรื่องของการซูมแล้วก็การถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพใน2สถานการณ์นี้บ่อยๆจะรู้ว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ท้าทายสำหรับกล้องมือถือมาอย่างยาวนานนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราถือ S23 Ultra ในมือนะครับบางโอกาสที่เราจะได้ใช้ในสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยก็อุ่นใจมากขึ้นว่าเราจะได้ภาพที่ดีขึ้นค่อนข้างแน่นอนนั่นเองครับอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของ performance นะครับ CPU ที่ใช้นะครับใน S23 Ultra ของปีนี้นะครับมีการอัปเกรดมาใช้ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบด้วยตัวเลขกันตรงๆเนี่ยผม benchmark ใช้ Geekbench นะครับก็จะเห็นว่ามันเร็วกว่า Snapdragon 8 Gen 1 จากปีที่แล้วเนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะครับ Single Core จะเร็วขึ้นประมาณ 20%นะครับคะแนนของ Multi Core เนี่ยก็จะเร็วขึ้นร่วม 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบว่าโหนี่เพิ่งผ่านมา 1 ปีเท่านั้นเองครับและการใช้งานจริงนะครับไหลลื่นมากนะครับการเล่นเกมนะครับไหลลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นจริงๆของ S23 Ultra ก็คือมันร้อนได้ค่อนข้างยากกว่า S22 Ultra เพราะว่าทาง Samsung เองนี้เนี่ยมีการปรับปรุงระบบระบายความร้อนนะครับหรือว่าระบบกระจายความร้อนที่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ยได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนนั่นเองครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขานะครับความอึดของแบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างแบตเตอรี่ไซส์เท่าเดิมเลยจากปีที่แล้วนะครับเท่าที่ทดลองใช้ดูอาจจะยังไม่ได้ทดสอบแบบจริงจังนะครับว่าโหระยะยาวจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่เท่าที่เห็นนะครับก็รู้สึกว่าไม่ได้อึดขึ้นกว่าปีที่แล้วมากมายจนเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับ S22 Ultra จากปีที่แล้วรวมถึง S23 Ultra ของปีนี้ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือที่สูบแบตแล้วก็แบตหมดง่ายแต่อย่างใดอยู่แล้วนะครับระบบการชาร์จเร็วของ Samsung อาจจะสู้ค่ายอื่นของ Android ไม่ค่อยได้นะครับที่ตัวเลขวัตต์ไปไกลมากแล้วนะครับแต่ก็เพียงพอต่อความต้องการแหละครับในกล่องไม่ได้มีหัวชาร์จมาให้นะครับใครมีตัวเดิมก็ใช้ตัวเดิมได้นะครับหรือเราจะไปซื้อหัวชาร์จเร็วหน่อยนะครับตัวนี้เนี่ยก็รองรับสูงสุดได้ถึง 45 วัตต์ครับ Samsung ประเทศไทยประกาศราคาขายของ Galaxy S23 ออกมาตามนี้ครับ ทุกรุ่นจะเปิดสูงกว่าปีที่แล้วอยู่เล็กน้อยนะครับ ตามสภาพตลาดที่ปีนี้อิเล็กทรอนิกส์แพงขึ้นทุกค่ายครับ เริ่มที่ S23 รุ่นปกติครับ RAM 8 GB ROM 128 GB ที่ 30,900 บาท RAM 8 GB ROM 256 GB ที่ 33,900 บาท ขยับขนาดขึ้นมาที่รุ่น S23 Plus นะครับ RAM 8 GB ROM 256 GB ที่ 37,900 บาท RAM 8 GB ROM 512 GB ที่ 42,900 บาท และรุ่นท็อปอย่าง S23 Ultra ครับ RAM 8 GB ROM 256 GB ที่ 43,900 บาท RAM 12 GB ROM 512 GB ที่ 49,900 บาท และมาสุดที่รุ่น RAM 12 GB ROM 1 TB ที่ 59,900 บาทครับ สั่งซื้อในช่วงแรกหลังเปิดตัวจะได้รับโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ อย่างเช่นการอัปเกรดความจุฟรี หรือว่ารับ voucher เพื่อซื้อสินค้า Samsung ได้แล้วที่ www.samsung.com/th ครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ หลังจากจบงานเปิดตัว Galaxy S23 Series ไปหมาดๆเลยนะครับ ผมพรีวิวให้คุณผู้ชมดูระดับหนึ่งนะครับเผื่อใครที่เล็งๆอยู่ ว่ากำลังจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย แล้วก็ถือว่าเปิดตัวค่อนข้างเร็วเลยนะครับ เปิดต้นปีมาแป๊บเดียวเอง เปิดมาเดือนเดียวเองนะครับ เราก็ได้เห็น flagship นะครับของทาง Samsung แล้วนะครับ แล้วก็เน้นหนักอย่างที่บอกนะครับในเรื่องของกล้องนะครับในสถานการณ์ที่ท้าทายสำหรับกล้องมือถือมาอย่างยาวนานนะครับ รุ่นนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากขึ้น โดยเฉพาะในที่แสงน้อย แล้วก็ในระยะการซูมไกลๆนะครับ มีตัวนี้ก็อุ่นใจมากขึ้นอย่างแน่นอน รวมถึงสายเกมหรือว่าสาย productive ต่างๆนะครับที่ต้องการความเร็วความลื่นไหลในการใช้งาน และก็ต้องการจดขีดขีดเขียนเขียนด้วยนะครับถือว่าครบพร้อมมากเพราะว่า integrate S Pen มาให้นะครับที่มีฟีเจอร์ต่างๆ ครบพร้อมยอดเยี่ยมที่สุดในตลาดอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีสมาร์ทโฟน flagship ตัวไหนที่มีปากกา S Pen ในลักษณะนี้ติดเครื่องมาให้เหมือนกับ Samsung อีกแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับตอนนี้เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บ samsung.com/th นั่นเองครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ